สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พามาชม หอมบัวแบ่ง อันนี้เป็นหอมบัวส่วนหนึ่งนะคะ ที่ปลูกเองนะ ในกล่องโฟม อันนี้มีไอ้บ้านสวนนะคะ พามาดูนี่ หอมบัวแบ่งที่เพาะไว้น่ะ ที่เห็นหัวแห้งๆนั่นน่ะ คือจากนี้นะคะ นี่มันเพาะได้อยู่ อันนี้ก็สมควรเอาออกแล้วไม่ได้เอาออก นี่กอเดียว หัวเดียวนะคะ เดี๋ยวเอาออกให้ดู เอาออกได้ไหม เนื่องจากว่ามันเต็มถ้วยก็เลยไม่ได้เอาออก มันแบบนี้เอาออกได้ เนี่ย มีส่วนที่เอาออกได้นะคะ เขาก็จะงอกต่อถ้าเราไม่เอาออกจากเนี่ย นี่ก็จะเอาออกไปผึ่งลมไว้ นี่ถ้วยเดียวนะคะ <laughs> แล้วข้างล่างยังไม่ได้เอาออกเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูตรง นี่เห็นไหมราก จะทิ้งไว้แบบนี้แหละ เดี๋ยวดึงออกก่อน อันนี้เอาออกก่อนนะ เนี่ย จนถ้วยจะแตก ถ้วยจะแตก เอาขึ้นไม่ได้นะนี่ เหตุที่ไว้แบบนี้ ขึ้นไม่ได้ มีอย่างเดียวก็คือเอาออกแล้วปล่อยให้หัวเขาแห้งไป หัวเขาแห้งไปถึงเอาออกได้ ถ้าไม่เอาออกมันก็จะ หอมบัวแบ่งก็จะดันดันดันขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะได้หัวหอมแบ่งลักษณะนี้แหละ เราก็เอาไปตากแดดไว้ เนี่ยเอาออกยากมากเลย ก็ไม่ได้เอาออกนะ ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้เขาจะขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆ ข้างล่างแล้วก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยง ถ้ารากไหนเน่าก็ เอาออกไป นี่คือวิธีการปลูกจนได้หัวนะคะ ยิ่งปลูกเยอะก็ยิ่งได้หัวเยอะเนี่ยกอเดียว เห็นไหมกอเดียวเนี่ยสามารถเอาไปปลูกได้เป็นแปลงใหญ่เลยนะ ถ้าปลูกลงดินเนี่ย เนี่ยปลูกให้ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ เนี่ย น้ำก็ไม่ค่อยได้เติมนานจะมาเติมน้ำ อันนี้คือกอหนึ่งหัวหนึ่งนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเอามาผึ่งลมเอาไว้ กอเดียวนะเนี่ย ได้ตั้งเยอะ ยังเอาออกได้ไม่หมด ก็เอาไว้แบบนั้นแหละ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง ถึงเวลาเขาก็จะงอกมาใหม่ ก็จะได้หัวแบบนี้ แล้วก็ปล่อยให้แห้ง พอแห้งเขาจะได้หัวแบบนี้นะคะ มาปลูกต่อไป นี่แหละคือผักกอเดียวถ้วยเดียว อันนี้คือหัวที่เก็บกู้ไปแล้ว2 เดือนนะคะ เดี๋ยวมาปาดให้ดู ปลูกได้ไหม นี่ ถ้าจะเป็นขาวๆเขียวๆในนี้ ปลูกได้แล้วนะคะ เนี่ย ปลูกได้แล้ว ก็แยกออก เดี๋ยวตัดให้ดู มองเห็นไหม ใช้มีดที่แหละ ธรรมดานี่แหละตัดเนี่ย ปลูกผักให้ได้กินง่ายๆนะ แม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนก็ทำแบบนี้ทุกครั้ง แกะออกจากกันเลย เอาตัดรากออกเลยนะ ตัดรากออกให้เรียบร้อย เนี่ย ได้ที่ตัดแล้วนะคะ ก็จะเอามาปลูกนี่ อันนี้ออกไป อันนี้เข้ามา เนี่ย ทำให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะ เนี่ย ฟองน้ำ ฟองน้ำเนี่ยฉีกแบะออกไปเลย ใส่เข้าไป เนี่ย แบบเนี้ย แล้วก็วางลงไปกับเพื่อน อย่างอันนี้ที่ปลูกเมื่อคืน มันยังไม่เสร็จก็เลยมาปลูกต่อเช้าเนี่ย เนี่ย เขียวๆเริ่มออกมาแล้ว มีรากออกมานิดหน่อยแล้วเนี่ย เห็นไหม ก็ใส่ไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูขอบฟองน้ำนะ ที่เราดึงออกข้างๆอ่ะ ไม่ทิ้งนะ สามารถที่จะเอามา เนี่ย พันพันพัน ปลูกหอมแบ่งได้ ฉีกออกเลยเนี่ย ก็เอาไปวางลง เพาะไว้ก่อน แบบฟองน้ำที่เป็นก้อนๆนี่ก็ใช้ได้นะ ฉีกเอาแล้วก็ใส่ไปเลยเนี่ย แบบเนี้ย วางไปเลย ฟองน้ำจะนวดน้ำหรือไม่นวดน้ำก่อนก็ได้ แต่ถ้านวดน้ำก่อนก็จะยิ่งดี นี่ ก็แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ถ้ามีก็จะเอามาเพาะใหม่อีกนะคะ ถ้ามีถ้วยก็ใส่ถ้วย ถ้าไม่มีถ้วยก็เพาะแบบนี้รอนะคะ นี่ก็จะเอาไว้แบบนี้ แล้วค่อยมารออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะงอกสวยไหมนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมคลิป สวัสดีค่ะ